เรื่องที่เล่านี่มันเกิดขึ้น ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะในอเมริกา วันหนึ่ง อาจารย์ก็ เขียนโจทย์นะขึ้นกระดาน ให้นักศึกษาหาคำตอบ โจทย์นี้ก็เกี่ยวข้องกับนโปเลียนนะนโปเลียนนี่เป็นจักรพรรดิฝรั่งเศสเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว ซึ่ง เคยกรีธาทัพเนี่ยไป ถึงประเทศรัสเซียนะ ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว นะหิมะก็ ตก อย่างหนักนะ โจทย์ก็มีอยู่ว่าเนี่ยนโปเลียนเนี่ยให้ กองทัพของตัวเนี่ย กรีธาทัพระยะทางเป็นพันๆกิโลย่ำหิมะไปจนถึง รัสเซียนะโดยใส่ รองเท้าบางๆ นะรองเท้าหนังบางๆถามว่า ทำไมถึงทำเช่นนั้นได้นะ อะไรทำให้นโปเลียนเนี่ยสามารถกรีธาทัพ โดยที่ นักรบเนี่ยนะ สวมรองเท้าบางๆเนี่ยไปจนถึง รัสเซียนะ ทั้งที่หิมะนี่ก็ มีเป็นระยะทางเป็นพันๆกิโลเมตร นักศึกษานี่ก็ พยายามหาคำตอบนะบางคนก็ใช้คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ นะว่า ความกดดัน นะ ที่มันไม่สม่ำเสมอก็อาจจะทำให้อากาศ นะมัน ไม่หนาวมากนะ บางคนก็อธิบายว่าเป็นเพราะ ความ มุ่งมั่นนะของ ทหารนะ ที่คิดถึงประเทศชาตินะมากกว่า ความทุกข์ความเดือดร้อนของตัว แต่ละคนก็พยายามสรรหาคำตอบ นะตามความรู้ตามมุมมองของตัว ก็ใช้เวลาอยู่นานนะ เพราะว่าอาจารย์ให้เวลาไปวันหนึ่ง นะเพื่อจะหาคำตอบ พอนักศึกษาแต่ละคนนะ เขียนคำตอบส่งอาจารย์ อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ย ที่จริงเนี่ยพวกคุณไม่น่าจะเสียเวลามากนะ เพราะว่าถ้าใช้สามัญสำนึกเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ นะ ใส่รองเท้าบางๆเนี่ยย่ำหิมะเป็นระยะทาง พันเป็นพันๆกิโลเมตรเนี่ยนะ ไปถึงรัสเซียเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะ ถ้าพวกคุณเนี่ยใช้สามัญสำนึกนะ ก็จะรู้ว่ามัน เป็นโจทย์ที่นะ ไม่มีทางเกิดขึ้นจริงได้ นักศึกษาก็หน้าหงายไปตามๆกัน แต่ก็คงได้บทเรียนนะว่า คำถามเนี่ยหรือโจทย์เนี่ย บางครั้งเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ความจริงเสมอไป คนเราเนี่ย ต้องรู้จักนะ ตั้งคำถามกลับ ไปที่โจทย์ด้วยว่าเอ๊ะมันจริงหรือมันเป็นไปได้หรือ อาจารย์ต้องการบอกให้นักศึกษาเนี่ยรู้จักใช้สามัญสำนึกมั่ง นะอย่าว่าอย่าเอาแต่ ใช้หัวสมองแบบทื่อๆนะ เพราะว่าโจทย์ ที่ให้มาบางทีมันก็เป็นโจทย์ที่ผิดนะ เรามาคิดว่าโจทย์เนี่ยที่อาจารย์ให้เนี่ยมันถูก นะในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างนั้นนะแต่ในชีวิตจริงเนี่ยโจทย์ที่เราได้มา บางทีมันเป็นโจทย์ที่ผิดนะ และถ้าเราหลงเชื่อนะเราก็ อาจจะไม่ใช่แค่เสียเวลานะอาจจะเสียเงินเสียทอง หรือว่าเสียผู้เสียคนก็ได้ หลายคนเนี่ยนะ ถามว่าทำไมเชื่อ แล้วก็เสียเงินให้กับแชร์ลูกโซ่นะ หรือว่าโดนหลอกเสียเงินไปเป็นจำนวนมาก คนที่เขา เป็นเจ้าของ แชร์ลูกโซ่เขาก็พยายาม พูดเชิญชวนโน้มน้าวว่า นะ ถ้าเอาเงินมานะลงแชร์กับเขาแล้วเนี่ยจะได้ผลตอบแทนมากมาย คือถ้าใช้สามัญสำนึกสักหน่อยนะก็จะรู้ว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะ แต่อาจจะเป็นเพราะความโลภก็ได้นะ หรือว่าเป็นเพราะ ความไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะความศรัทธาในผู้พูดว่าเป็น เป็นคนรู้จักกันนะ ก็เลยโดนเขาหลอกไปนะ และเรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นอยู่เสมอๆคือถ้าคนเราเนี่ยนะ ลองใช้สามัญสำนึกสักหน่อยเนี่ย มันก็จะรู้ว่า หลายสิ่งหลายอย่างที่เราได้ยินได้ฟังมาเนี่ย มันไม่น่าจะจริงอะนะ เดี๋ยวนี้มันมีข่าวลือข่าวลวงมากมาย นะทั้งเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ แล้วคนก็เชื่อ เพียงเพราะว่าคนที่ส่งข้อความมาหรือคนที่แชร์มานะเป็นคนรู้จัก เดี๋ยวนี้มันมีข่าวลือข่าวลวงเยอะแยะไปหมด ซึ่งพอเราเชื่อเนี่ยมันก็เกิดปัญหา บางทีถ้าใช้สามัญสำนึกสักหน่อยก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่า แต่เดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยใช้สามัญสำนึกกันแล้ว อาจจะเป็นเพราะมีอคติส่วนตัว หรือเป็นเพราะว่าเชื่อง่ายก็ได้ บางทีเราก็เชื่อเพราะศรัทธานะ คนที่ส่งข้อความมาคนที่บอกนี่เป็นคนที่เรา ไว้ใจนะ แต่ก็อาจจะไม่ได้คิดว่า เขาเองก็โดนหลอกเหมือนกัน นะหรือบางทีอาจจะมีความผิดพลาด เอาคนที่มีปัญญาเนี่ยเขาจะ ไม่ใช่ว่าจะเชื่ออะไรง่ายๆนะ แม้คนที่มาพูด ต่อหน้าเขาเนี่ยนะ เป็นพระพุทธเจ้าก็ตามนะ ในสมัยพุทธกาลนี่มีนะ มีโยมมี อุบาสกคนหนึ่งนะได้ฟังธรรมจากพระเจ้า เรียกว่าสนทนาธรรมกันดีกว่านะพระเจ้าเนี่ยก็ มา มาสนทนาด้วยแล้วก็ทำให้ อุบาสกคนนี้เนี่ยนะได้เข้าใจเลยนะว่าขันธ์ห้าเนี่ยมันมันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เข้าใจจนกระทั่ง บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันเลยนะ หลังจากที่พระเจ้าเนี่ย เสด็จกลับไปไม่นานเนี่ย มารนะมารเนี่ยมันเห็นเหตุการณ์มันก็เข้ามาสวมรอย มารนี่ มีความสามารถหลายอย่างนะแล้วก็ความฉลาดด้วย ก็แปลงกายเป็นพระพุทธเจ้า แล้วก็มาหาอุบาสกคนเนี้ย เราบอกว่าเนี่ย เมื่อกี้ที่พูดไปนะ เรื่องขันธ์ห้าว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะนะ พูดผิดนะ มันมีขันธ์ห้าบางอย่างที่เป็นตัวเป็นตนนะ ถ้าเป็นเราเนี่ยนะเจอ พระพุทธเจ้ามาพูดอย่างนี้เนี่ย จะเชื่อไหมก็คงเชื่อนะว่าเออ พระพุทธเจ้านี่นะ มาแก้มาแก้ไขข้อความนะว่าพูดผิดเมื่อสักครู่ แต่อุบาสกคนนี้แกมีปัญญา แม้จะศรัทธาในพระเจ้านะแต่ก็มีข้อสงสัยว่า เอ๊ะพระเจ้านี่ไม่น่าพูดอย่างนี้นะ เมื่อกี้พูดอย่างหนึ่งตอนนี้มาพูดอีกอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่วิสัยของพระพุทธเจ้า ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ ไอ้คนที่อยู่ข้างหน้าแล้วนี่เป็นพระพุทธเจ้าจริงหรือ แล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าสงสัยจะเป็นมารแล้วมั้ง นะพอพูดว่าท่านคือมารใช่ไหมเนี่ยมารนี่มันยอมแพ้เลย นะ ยอมนะเพราะว่ามารเนี่ยจุดอ่อนคือการถูกรู้ทัน นะ อันนี้คุณคุณสมบัติคล้ายๆกับอารมณ์อกุศลหรือกิเลสทั้งหลายนะที่มันกลัวถูกรู้ถูกเห็น มารนี่พอ มีคนทักว่าท่านคือมารใช่ไหมนี่ ยอมเลยนะ ยอมยอมแพ้ ก็เปิดเผยตัวเองว่าใช่แล้วเป็นมาร ไม่ใช่พระพุทธเจ้าหรอก นะ อันนี้เป็นคุณลักษณะของอุบาสกนะ ของชาวพุทธเนี่ยคือไม่เชื่อง่าย นะแม้คนที่มาพูดเนี่ย นะ ดูเหมือนจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ตามนะแต่ว่า ถ้าสิ่งที่พูดเนี่ยมัน มันทำแม่งทำแม่งนะ แล้วก็ไม่ ไม่สอดคล้องความเป็นจริงนะ ก็ไม่เชื่อนะ อันนี้เรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้ศรัทธาจนงมงายนะยังรู้จักใช้ปัญญานะ แล้วก็อาจจะใช้สามัญสำนึกในระดับหนึ่งด้วย นะพวกเราเนี่ยนะ บางทีนะมันก็ต้อง ต้องเจอโจทย์อย่างอาจารย์คนนี้บ้างนะถึงจะได้เข้าใจว่า ในความเป็นจริงเนี่ย โจทย์เนี่ย ใน ห้องเรียนกับในชีวิตจริงเนี่ยมันไม่ได้ โจทย์ในชีวิตจริงมันไม่ได้ตรงไปตรงมาเหมือนกับในห้องเรียนนะ บางทีมันก็หลอกเหมือนกัน นะ แล้วถ้าเรา ไม่ฉลาดนะไม่ใช่สามัญสำนึกเราก็เชื่อง่ายๆเอาครูบาอาจารย์เนี่ยนะ เขาจะ รู้จักนะ ให้โจทย์กับเรานะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ทำให้เรา ได้ปัญญา แต่มันอาจจะไม่ใช่โจทย์ตรงๆซื่อๆก็ได้ มีโค้ชนะ โค้ชทีมบาสเกตทีมวอลเลย์บอลนะ วอลเลย์บอลหญิงของไทยเนี่ยพวกเราคงทราบดีนะ ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติของไทยเราเนี่ย สร้างชื่อมากนะ อ่าแล้วมีความสามารถเนี่ยติดอันดับโลก เพราะได้โค้ชที่เก่งนะ แล้วก็บางครั้งเนี่ยโค้ชก็ให้ นักกีฬาเนี่ย แข่งกันเอง นะคล้ายๆเป็นทีม A ทีม B นะ แข่งกันเอง บางทีก็ไปเชิญ ไปเชิญทีมอื่นมาแข่งกับทีมชาติแล้วโค้ชเนี่ยเป็นกรรมการ แล้วก็บางครั้งเนี่ยโค้ชเนี่ย นะก็จะตัดสินผิดพลาด เป็นกรรมการนะตัดสินผิดพลาดเช่น บางที ทีมคู่ต่อสู้เนี่ยฟาวโค้ชก็บอกว่าไม่ฟาว บางที ก็ไปตัดสินว่าทีมชาติเนี่ยฟาวทั้งที่ก็ไม่ได้ฟาวอะไร บางทีทีมคู่แข่งเนี่ย เขาตีลูกนะออกเส้นไป โค้ชก็บอกว่าได้คะแนนนะ ฝ่ายตรงข้ามได้คะแนน นะนักกีฬาทีมชาติก็ไม่พอใจนะ ฮึดฮัดว่าทำไมโค้ชเนี่ย ทำไมไม่เป็นธรรมนะ ตัดสินไม่เป็นธรรมตัดสินผิดพลาด โวยใส่โค้ชนะหลังจากที่เลิก หลังจากที่แข่งเสร็จ โค้ชก็จะบอกว่าที่ทำอย่างนี้เนี่ยเพื่อที่จะฝึก นักนักนักกีฬาของตัวนะ ให้รู้ว่าในความเป็นจริงเนี่ย นะ มันเป็นอย่างนี้แหละชีวิตจริงนะเกมกีฬาเป็นอย่างนี้แหละคือบางทีกรรมการก็ตัดสินผิด บางทีกรรมการก็ไม่เป็นธรรมกับนักกีฬา และเราจะต้องรู้จักทำใจให้ถูกนะเวลาเจอกรรมการ ตัดสินแบบนี้หรือว่าเวลาเจอความไม่เป็นธรรมนะที่เกิดจากกรรมการ มันไม่ใช่ว่าในการแข่งกีฬานะทุกอย่างมันจะถูกต้องไปหมด มันมีความผิดพลาดมันมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น แล้วเราก็ต้องรู้จักทำใจให้ได้เพราะถ้าเราทำใจไม่ได้เราก็จะหงุดหงิดหัวเสีย แล้วเราก็จะยิ่งตีผิดตีพลาดมากขึ้น นะ โค้ชคนนี้เก่งนะไม่ใช่แค่สอนให้ ให้ให้เล่นเก่งอย่างเดียวนะ โค้ชที่เก่งเขาก็สอนให้เล่นเก่งนะให้มีแท็กติกมีรู้จักแก้เกมรู้จักรุกรู้จักรับ แต่ที่เก่งกว่านั้นคือ นะสอนให้ นักกีฬาเนี่ยนะสามารถจะคุมอารมณ์ของตัวเองได้ สามารถจะเข้าใจความเป็นจริงของเกมกีฬานะว่า มันไม่ได้ซื่อๆตรงๆนะมันมีผิดมีพลาดมันมี ความไม่เป็นธรรมมันมีการโกงกันนะ นะต้องรู้จักทำใจให้ได้นะ ไม่ใช่เก่งแต่ในเรื่องกีฬาในเรื่อง อ่าแท็กติกอย่างเดียวแต่ต้องเก่งในเรื่องของความจริงนะของเกมกีฬา ที่จริงในชีวิตจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ ก็คือว่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะซื่อๆตรงๆ นะ บางทีมันก็มีความไม่ถูกต้องเกิดขึ้นกับเรา มีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นกับเรา นะ หลายคนทำใจไม่ได้ เช่นเวลาเจ็บป่วยเนี่ยนะ ทั้งๆที่ก็ทำความดีมานะทำบุญทำกุศลมามากมาย ศีลก็รักษาบุญก็ทำ นะแต่ทำไมเจ็บป่วย นะบางทีไม่ได้ป่วยธรรมดาเป็นมะเร็ง หลายคนทำใจไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องเป็นฉันทำไมต้องเป็นฉันไม่เป็นธรรมเลย มันไม่แฟร์เลยนะ ยิ่งทำอย่างเงี้ยนะยิ่งคิดแบบเนี้ย มันยิ่งซ้ำเติมตัวเอง ยิ่งทำให้เป็นทุกข์มากขึ้น นะเพราะว่าจริงๆความยุติธรรมเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่เราสมมุติกันขึ้นมานะในความเป็นจริงมันมันก็มันไม่ใช่ว่า มันจะเป็นธรรมอย่างที่เราสมมุติหรืออย่างที่เราตั้งกติกา นะแม้แต่ในเกมกีฬามันก็มันมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะตามหนังสือ นะความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย บางครั้งมันก็ดูเหมือนไม่มีเหตุไม่มีผลนะ บางคนนี่ก็ ทำงานหนักมานะตั้งแต่เป็นเด็กก็หาเช้ากินค่ำ ต้องเรียนหนังสือต้องช่วยตัวเอง นะพอมีครอบครัวนะก็ต้องเลี้ยงลูกนะ โดยเฉพาะผู้หญิงนี่ก็เลี้ยงลูกมาอย่างเรียกว่า แทบเลือดตากระเด็นนะลูกก็เยอะ รายได้ก็น้อย นะก็สามารถที่จะหาเงินส่งเสียลูกจนเรียนจบมหาวิทยาลัย นะบางคนก็เรียน เป็นถึงหมอ นะพอลูกนี่ นะโต มีอาชีพการงานที่มั่นคง ก็ถึงคราวที่ตัวเองจะสบายสักทีลำบากมาตั้งแต่เล็ก นะแต่พอ อายุห้าสิบนะ แทนที่จะได้เสพเสวยผลพวงจากความเพียรพยายามนะ ที่เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวมา เลี้ยงลูกจนโตจนเขามีหลักมีฐานที่มั่นคง บอกว่าป่วยนะ บางทีก็พิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตบางทีก็เป็นมะเร็ง บางคนเนี่ยก็จะรู้สึกอมทำไมมันไม่ยุติธรรมแบบนี้คนที่เป็นลูกก็อาจจะเสียใจนะ ว่าแม่ของตัวเองเนี่ย นะทำงานหนักมา ทั้งชีวิตถึงเวลาบั้นปลายน่าจะมีความสุข นะต้องมาเป็นทุกข์แบบนี้อีก ก็จะโวยวายตีโพยตีพายคร่ำครวญไม่เป็นธรรมไม่เป็นธรรมมันไม่แฟร์เลย แต่ชีวิตก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มันเป็นอย่างเงี้ยบางทีมันก็ ไม่สามารถจะ ดำเนินแบบเส้นตรงได้ทั้งๆที่เราก็รู้ว่านะ ทำดีก็น่าจะได้ดีทำชั่วก็น่าจะได้ชั่วแต่ว่า มันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ มันไม่ทำให้ตรงไปตรงมาอย่างนั้น นะสิ่งที่เราจะต้อง ทำก็คือรู้จักวางใจว่าเออมันเกิดขึ้นแล้วนะ จะไปโวยวายตีโพยตีพายมันก็ซ้ำเติมตัวเอง แต่ว่าไปแล้วเนี่ย ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราเอาแต่โวยวายตีโพยตีพายเราก็แย่ สิ่งที่ควรทำคือตั้งหลักว่าเออแล้วเราจะทำยังไงกับมันดี มันเมื่อคนที่เล่นไพ่นะบางคนเนี่ย จั่วทีไรนะมันได้แต่ไพ่ไม่ดีไพ่ไพ่เลขต่ำๆได้สองมั่งได้สามมั่งได้สี่มั่งนะ คนที่เป็นนักเล่นไพ่นะที่เก่งๆเนี่ยนะเขาจะไม่เอาแต่โวยวายตีโพยตีพายว่า ทำไมมันได้ไพ่ บวยบวยแบบนี้นะ แต่เขาจะคิดว่าเออทำยังไง จะใช้ไพ่ที่ที่อยู่ในมือเนี่ยแล้วก็เล่นให้มันดีที่สุด บางคนก็เล่นชนะนะทั้งที่ไพ่ในมือเนี่ย มันแย่กว่าไพ่ของคู่แข่ง นะ บางทีคู่แข่งหรือเพื่อนที่ ที่เล่นด้วยนี่นะมีแจ็คแหม่มคิงนะมีเอ แต่ก็ยังแพ้นะยังแพ้คนที่มีไพ่ต่ำๆนะ นะเพราะว่าเขาเนี่ยรู้จักใช้ไพ่ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์ นะมันเหมือนกับแม่ครัวนะที่ บางทีก็ได้ ได้เครื่องครัวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม่ค่อยไม่ค่อยครบถ้วนวัตถุดิบก็มีน้อย แต่ทำไมบางคนเนี่ยสามารถจะปรุงอาหารได้อร่อย อร่อยกว่าแม่ครัวที่เขา มีเครื่องเคราครบบริบูรณ์นะมีวัตถุดิบเพียบ อันนี้เป็นเพราะว่าเขาเนี่ย แม่ครัวคนที่เขา ได้ของมาน้อยเนี่ยเขาไม่มัวแต่บ่นนะว่าโอ๊ยทำไม ฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมทำไมฉันได้ของแค่นี้ เขาจะไม่มัวเสียเวลาบ่นแต่เขาจะพยายาม นะ เอาสิ่งที่มีอยู่ในมือนี่แหละนะ มาใช้เกิดประโยชน์มากที่สุด เวลาเจ็บป่วยนะก็ไม่ได้เอาแต่คร่ำครวญนะแต่ว่า หาประโยชน์จากความเจ็บป่วยว่าเออมันสอนอะไรเรานะ นะความเจ็บป่วยเนี่ยบางทีมันก็สอนธรรมะให้กับเราได้ นะ อันนี้ต้องรู้จักหาประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่นะ แต่ทั้งหมดนี้ก็ต้องเริ่มต้นจากการที่ยอมรับว่าเอออะไรที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันป่วยการที่จะบ่นว่าไม่เป็นธรรมไม่ถูกต้อง นะ งั้นเนี่ยการที่ โค้ชเนี่ยนะเขา โยนโจทย์ ครูอาจารย์ที่เขาโยนโจทย์ที่มันผิด นะหรือว่าโค้ชเนี่ยที่ตัดสินไม่เป็นธรรมเนี่ย นะ มันเป็นการสอนนะเป็นการให้บทเรียนชีวิตที่สำคัญ ซึ่งบางที มันไม่มีในโรงเรียนมันไม่มีในมหาวิทยาลัย นะ ในชีวิตจริงเนี่ยมันมันมันไม่เหมือนกับสิ่งที่เราเรียนมา เส้นตรงที่มันตรงจริงๆเนี่ยนะเราเห็นได้แต่ในวิชาเลขาคณิตนะ วิชาเลขาคณิตนี่เส้นตรงเดี้ยเลย แต่ในชีวิตจริงเนี่ยหาเส้นตรงยาก วงกลมที่มันวงกลมแบบ วงกลมที่ทำด้วยวงเวียนนะในชีวิตจริงเนี่ยในโลกกว้างเนี่ยมันไม่มีวงกลมขนาดนั้นนะ มันไม่มีวงกลมนะในธรรมชาติที่มันกลมดิกเลยเนี่ย นะไอ้กลมดิกเนี่ยมันมีอยู่แต่ในวิชาเลขาคณิตนะ ในตำราเส้นตรงหรือว่าเส้นสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยเนี่ย มันมีอยู่แต่ในหนังสืออยู่ในห้องเรียน แต่มันไม่มีในชีวิตจริงไม่มีในโลกกว้างนะธรรมชาติเนี่ยมันไม่มี วงกลมที่กลมดิกหรือว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่เป๊ะเป๊ะนะ อันนี้เราก็ต้องนะรู้จักนะเรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริง แล้วก็ พร้อมที่จะรับมือกับโจทย์ต่างๆที่เข้ามานะ โจทย์ที่ต้องใช้สามัญสำนึกไม่ใช่เชื่อตะพึดตะพือหรือว่าโจทย์ที่มัน สอนให้เราเนี่ย ต้อง รู้จักความเป็นจริง บางทีโจทย์เนี่ยมันถูกนะ แต่ว่าเราเองอะนะที่ทำผิดก็มีนะ หรือว่าเราเองเนี่ย ไม่รู้จักนะไม่ทำไม่รู้จักทำความเข้าใจ มันมีโจทย์หนึ่งซึ่ง พวกเราจะเคยได้ยินนะ เด็กคนหนึ่งเนี่ย ไปขอเงินแม่อยากอยากจะไปซื้อขนม แม่ก็ให้เงินยี่สิบบาท เด็กได้เงิน เด็กก็รีบไปที่ ร้านขนม นะ ไปเลือกของมาเลือกขนมมา ราคาห้าบาทนะ ซื้อขนมห้าบาทก็จ่ายเงิน เจ้าของร้านได้รับเงินเจ้าของร้านก็ทอนเงินมาห้าบาท เด็กรับเงินห้าบาทใส่กระเป๋าแล้วเด็กก็รีบออกไปเลย ถามว่าเราจะอธิบายโจทย์นี้อย่างไรนะ นะหลายคนก็คิดไปก็คิดว่า นะ เจ้าของร้านทอนผิดหรือเปล่า นะ เด็กก็รีบนะ เจ้าของร้านทอนห้าบาทเด็กรีบเด็กก็ไปเลยนะ คว้าเงินเสร็จไปเลย แต่ถ้าตอบว่าโจทย์มันถูกอ่ะ นะ แล้วจะอธิบายว่ายังไง นะ หลายคนคิดยังไงก็คิดไม่ออกนะ คิดไม่ออก ที่คิดไม่ออกก็เพราะว่า ไปนึกเอาว่าเด็ก ยื่นเงินยี่สิบบาทให้ เจ้าของร้าน ถ้ายื่นให้ยี่สิบบาทก็ต้องทอนมาสิบห้าใช่ไหม แต่โจทย์ไม่ได้บอก ในความเป็นจริงคือก็คือเด็กเนี่ยยื่นสิบบาทให้ ได้เงินยี่สิบบาทก็จริงใช่ไหม ยี่สิบบาทอยู่ในกระเป๋าแต่ยื่นสิบบาทให้ ขนมราคาห้าบาทก็ พ่อค้าก็ทอนมาห้าบาท ก็ถูกแล้วนะ แต่หลายคนเนี่ยนึกไม่ออกนะเพราะว่าในใจเนี่ยมัน ปรุงแต่งขึ้นมามีภาพขึ้นมาในใจว่าเด็กเนี่ย ยื่นเงินยี่สิบบาท ให้คนขาย แต่โจทย์ไม่ได้บอกอย่างนั้นเลยนะโจทย์บอกเพียงแต่ว่ายื่นเงินให้ นะ อันนี้คือสิ่งที่เราปรุงขึ้นมาในใจนะ และมันก็ทำให้ เรา ชะงักนะหรือว่าทำให้เราตอบไม่ถูก นะมันกลายเป็นติดตันเข้าไปเลย เพราะเรา ไปสร้างภาพขึ้นมาเองในใจนะไปปรุงแต่งขึ้นมา อีกโจทย์หนึ่งนะ อันนี้ก็ดูเดือดหน่อยนะ พ่อกับลูก ขับรถกลางดึก บอกว่าพอ ผ่านทางรถไฟเนี่ย ด้วยความเร่งรีบก็ ข้ามทางรถไฟเลยปรากฏว่า มันมีรถไฟเนี่ย พุ่งเข้ามาชน นะ รถพังยับเยิน พ่อนี่ตายคาที่ ส่วนลูกเนี่ย นะ อาการสาหัสนะ ก็รีบพาส่งโรงพยาบาลทันที นะ ต้องเข้าห้องผ่าตัดโดยด่วน ศัลยแพทย์เนี่ยนะ ก็ถูกเรียกมากลางดึก ศัลยแพทย์คือหมอผ่าตัดเนี่ย พอมาเจอคนไข้เนี่ย ปรากฏว่า ตัวแข็งเลยนะ พูดไม่ออก สักพักก็บอกว่า ผ่าไม่ได้ เพราะคนไข้เป็นลูกฉัน เราจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไร นะ บางคนก็บอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงหรือเปล่านะ บางคนว่าผีหลอกไหมเนี่ยหรือว่าบางคนบอกว่าพ่อไม่ตายจริงหรอกนะ บางคนคิดเป็นวันนะตอบไม่ได้ เพราะอะไรเพราะไปคิดว่าศัลยแพทย์นี่เป็นผู้ชายนะ ศัลยแพทย์เป็นผู้หญิงเป็นแม่ของเด็กนะ หลายคนเนี่ยตอบไม่ได้นะ งงเอ๊ะ โจทย์ผิดหรือเปล่าเนี่ยนะโจทย์ไม่ผิดนะแต่เราอะ เราไปปรุงขึ้นมาเองว่าเนี่ยหมอผ่าตัดเป็นผู้ชาย เป็นผู้ชายแล้วเป็น แล้วลูกแล้วคนไข้เป็นลูกนะ มันก็ขัดแย้งกันเองเพราะ พ่อตายไปแล้วนะพ่อของผู้ของคนไข้ตายไปแล้ว เรามักจะนึกภาพขึ้นมาว่าเนี่ยศัลยแพทย์ต้องเป็น ผู้ชายนะ แต่ว่าเรา อา อาจจะไม่ได้นึกเลยว่าผู้หญิงก็มี นะโจทย์มันถูกนะแต่เรา ตอบไม่ได้เพราะเรา ไปสร้างภาพในใจ เรียกว่าคิดเกินโจทย์นะ นะไปคิดเกินโจทย์ไปสร้างภาพเกินโจทย์ แล้วเราก็ ทำอย่างนี้อยู่บ่อยๆนะ เวลาเราอ่านข่าวเวลาได้ยินได้ฟังเรื่องราวต่างๆเนี่ย บางทีก็พูดแค่หนึ่งนะ เราเติมเป็นสองนะ เพราะว่าเราปรุงแต่งขึ้นมา เราชอบปรุงแต่งเพิ่มเติมจากสิ่งที่เราได้ยิน จากโจทย์ที่เราได้รับ มันก็เลยทำให้เราตอบผิด นะหรือตอบไม่ได้ และเราทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลานะ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ถ้าเราไม่รู้จักสังเกตจิตใจตัวเองบ้างเนี่ย เราก็จะโดน ไอ้ความคิดเนี่ย มันหลอกนะ ความคิดมันปรุงแต่งขึ้นมา จากประสบการณ์นะ หรือจาก การที่เราคิดเอาเอง นะ คิดเอาเองเนี่ย เราคิดบ่อยนะคิดเอาเอง นะแล้วเราคิดว่าสิ่งที่เราคิดเป็นความจริง แล้วเราก็เลยตอบโจทย์ผิดหรือตอบตอบไม่ถูกนะ มัน <coughs> มันดูใจของตัวเองบ้างนะ มันสังเกตนะ ดูใจของเราว่าใจเรา มันคิด ปรุงเกินไปหรือเปล่านะ มันคิด คลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริงหรือเปล่านะมันเติมเอาเองไหม อันนี้แหละก็เป็นเรื่องของความคิดเรื่องของจิตใจซึ่ง ถ้าเราไม่รู้ทันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดปัญหาหลายอย่างนะ งั้นการที่เรากลับมาหมั่นตามดูรู้ใจตัวเองว่าบางทีเราอาจจะ เชื่อง่ายไปบ้างละนะหรือว่า อะไรที่มันตรงกับอคติของเราเราก็เชื่อหรือว่าเรา นะเป็นเพราะความโลภของเรา เราก็ไม่รู้จักใช้ สามัญสำนึกนะในการที่จะ รับฟังรับรู้สิ่งต่างๆอันนี้ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะที่ มันน่าช่วยทำให้เราเนี่ยได้นะกลับมาเห็นความสำคัญของการมา รู้ทันจิตใจของเรา คำเดียวเพื่อเท่านี้นะครับพระ